โทษนะครับเด้อสอบถามข้อมูลนะครับ อันมองนี่นี่รถผ่านได้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วครับรถปิกอัพยกสูงแล้วก็รถ6
ผ่าน
ล้อ10 ล้อยังไม่ทันได้ผ่านครับ
10 ล้อที่บ่ทันได้ผ่านเนี่ยเพราะว่าอีหยังครับ
เพราะว่าไอ้มันทางมันสูดอยู่ครับ
อ๋อย่านมันทรุดลงไปอีก
ครับครับเพราะว่ามันสูดอยู่
หมายความว่ารถกระบะยกสูงแล้วก็รถเก๋งได้ไหม
รถเก๋งไม่ได้ครับ
อ๋อรถกระบะยกสูงแล้วก็รถ6 ล้อข้ามได้แต่รถ 10 ล้อรถ10
6 ล้อข้ามได้ครับรถเก๋งยังไม่ได้
ล้อบรรทุกใหญ่ๆเรายังไม่อนุญาตให้ข้ามเนาะ
ยังไม่ อนุญาตให้ข้ามเพราะว่าทางมันทรุด
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุบลงไปอีกใช่ไหมนี่รถที่รถมาเนี่ยเนาะ
ครับผมครับครับ ครับครับ
เอ๊ะแต่รถกระบะน่าจะมาได้ทุกคันแหละมั้งไม่ยกสูงก็มาได้มั้งกระบะนี่ใช่ไหม
ถ้า แต่ว่ารถต่ำๆเนี่ยก็เสี่ยงนะครับ
อ๋อมันจะเสี่ยงหน่อยเนาะแต่นี่สูงเนาะกระบะเนี่ยแบบนี้สูงนี่มาได้เนาะกระบะแบบสูง
เนี่ยแล้วก็จะมี มาได้ครับ
สรุปว่ารถกระบะยกสูงมาได้รถ6 ล้อมาได้แต่รถเก๋งกับรถ10
ครับ
ล้อยังไม่ให้มา
ครับเพราะว่าทางชุดอยู่
เหตุผลที่รถเก๋งไม่ให้มาเพราะมันต่ำ
ต่ำ
แต่เหตุผลที่ไม่ให้10 ล้อมาเพราะว่ากลัวทางมันทรุดลง
กลัวทางชุดเพราะว่ามัน
โอเคครับครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเรื่องข้อมูลเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel และแฟนเพจอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะครับ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมนะครับถนนเส้นอบต.คูซอดไปยังสะพานบ้านแก้งนะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาอัปเดตกันสดๆร้อนๆนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 22 ตุลาคม 2565 นะครับมาดูกันว่าสถานการณ์สดๆร้อนๆของ ถนนเส้นจากบ้านโนนทรายนะครับหรือว่าอบต.คูซอด วิ่งไปยังสะพานบ้านแก้งนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ ผมได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับจากข้างบนตรงเต็นท์บริการนะครับสรุปว่า ถนนเส้นอบต.คูซอดไปยังสะพานบ้านแก้งนะครับรถกระบะยกสูงสามารถผ่านได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ที่รถกระบะกำลังวิ่งมานะครับคุณผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับเป็นรถกระบะที่ยกสูงนะครับวิ่งมาแล้วนะครับผ่านได้แล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ <coughs> ขออภัยครับ ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้รถกระบะยกสูงและรถ6 ล้อนะครับสามารถผ่านได้แล้วนะครับคุณผู้ชมยกเว้นรถเก๋งนะครับ รถเก๋ง รถเก๋งหรือว่ารถยนต์นะครับรถเก๋งหรือว่ารถยนต์แล้วก็รถ บรรทุกคันใหญ่ๆหรือว่ารถ10 ล้อนะครับเจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับคุณผู้ชมครับ อนุญาตให้ผ่านได้เฉพาะรถกระบะยกสูงเท่านั้นนะครับจะมีเจ้าหน้าที่บริการแล้วก็ จะคอยแนะนำนะครับถ้าเจอรถเก๋งจะไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับหรือรถ10ล้อจะไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับ วันนี้ไม่มีเรือวิ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรืองดให้บริการแล้วนะครับที่สะพานบ้านแก้งนะครับ งดให้บริการทางเรือแล้วนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำลดลงเป็นอย่างมากนะครับน้ำลดลงเป็นอย่างมากและเรือไม่สามารถข้ามถนนได้แล้วนะครับเพราะว่าเรือจะต้องวิ่งไปเส้นนี้นะครับวิ่งไปเส้นนี้แล้ว เวลาที่จะเข้าฝั่งทางสะพานบ้านแก้งเรือจะต้องข้ามถนนนะครับข้ามถนนมาฝั่งแพบริการนะครับมาฝั่งแพบ้านแก้งนะครับเพราะฉะนั้นเรือไม่สามารถข้ามถนนได้แล้วเพราะว่าน้ำลดลงเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับ สรุปนะครับคุณผู้ชมครับ ถนนเส้นจากอบต.คูซอดไปยังสะพานบ้านแก้งหรือว่าสะพานบ้านแก้งมายังอบต.คูซอด อนุญาตให้รถกระบะยกสูงผ่านได้นะครับแล้วก็รถ6ล้อผ่านได้นะครับ รถ10ล้อและรถเก๋งยังไม่สามารถผ่านได้นะครับทางเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่ารถเก๋งมันเป็นรถที่ต่ำนะครับ มันเสี่ยงที่น้ำจะเข้าท่อไอเสียเครื่องยนต์แล้วก็จะทำให้เครื่องดับนะครับ ในส่วนของรถ10ล้อนะครับที่เจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่ารถ10ล้อมันเป็นรถคันใหญ่นะครับและถนนก็เสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับเพราะฉะนั้นกลัวว่ารถ10ล้อ จะไปสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีกนั่นเองนะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่อนุญาตให้รถเก๋ง และรถ10ล้อผ่านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ สรุปนะครับคุณผู้ชมครับสรุปสถานการณ์น้ำท่วมถนน เส้นอบต.คูซอดไปสะพานบ้านแก้งนะครับรถกระบะยกสูงสามารถผ่านได้รถ6ล้อสามารถผ่านได้นะครับรถเก๋งไม่สามารถผ่านได้นะครับเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผ่านรถ10ล้อไม่สามารถผ่านได้เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ผ่านนะครับ เรือบริการไม่มีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่หยุดให้บริการเรือข้ามฟากแล้วนะครับเนื่องจากน้ำลดลงเยอะนะครับแล้วเรือไม่สามารถข้ามถนนไปอีกฝั่งได้นะครับเพราะว่าในการเดินเรือ เมื่อไปถึงสะพานบ้านแก้งเรือจะต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งเพื่อไปส่งผู้โดยสารทางฝั่งแพบ้านแก้งนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือสถานการณ์น้ำท่วมถนนเส้นอบต.คูซอดสะพานบ้านแก้งประจำวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานจากเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและทาง YouTube Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ